นี่ครับ วันนี้เรามาเปิดถุงลูกพลับนะครับ ลูกพลับที่บ่มแล้วนะครับ นี่นะ วันนี้เรามาทำการเปิดถุงกันนะครับ นี่เลย ซึ่ง ลูกพลับนี้ต้องบ่มไว้ประมาณ 5-7 วันนะครับ ถึงจะกินได้นะครับ ถุงนี้ก็บ่มแก๊สเอานะครับ
แค่มาดูแลหาเราไม่ว่าให้ละบ้าน
นี่ โอ้ นี่ครับ สีสวยมาก นี่นะครับ ถ้าบ่มแล้วนี่ภาพจะหวานนะครับ แต่ถ้ายังไม่บ่มก็ภาพ ฝากมากเลยนะครับ นี่นะ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่เลย สีก็จะสวยมากเลยนะครับ นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวจะปอกให้ดูนะครับ นี่ครับทิ้งไป ก็ผ่าเลยนะครับนี่ครับ นี่ หรือจะปอกเป็นลูกๆก็ได้นะครับ นี่นะ นี่ครับ คว้านข้างในออกนะครับ นี่นะ นี่นะครับ อร่อยเลย นี่ นี่ครับ มาปอกเลย จะปอกเป็นลูกๆก็ได้นะครับนี่นะ รสชาติก็จะหวานแล้วนะครับ ถ้าบ่มแล้ว นี่นะครับ นี่ครับ ค่อยๆปอกไปนะครับ ความ มีดบาดมือด้วย นี่ครับ นี่ก็ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ จะชิมนะครับ หวานแล้วนะครับ
Uno besane uno uno.
Aki mi da ma to ne na e ko to ki ge ne to.
To no e la nga me ba be ta ne no ma to ha ko.
ถ้าบ่มได้ที่แล้วนะครับ หวาน
ตัวนั้นน่ะตัวน่ะ
ถุงแรกของปีนี้นะครับ ก็ อร่อยอยู่ครับ หวานมากเลย นี่ครับเริ่ม ตรงนี้ก็เป็นฤดูกาลของผลไม้ลูกพลับนะครับ นี่นะครับ ใครอยากชิมก็สั่งได้นะครับ ช่วยอุดหนุนเกษตรกรด้วยนะครับ โอเค โอเค กินละ